อันนี้ก็คือทางลงไป เอ็ม อาร์ ที สามย่านนั่นเองทุกคน งามเนาะเขาเจ้าประดับไฟได้สุดยอดเลย เออ จังใดก็ยังงามอยู่มันคล้ายๆแบบเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเกตโอ้โหข้อยเว้าแท้แต่ข้อยต้องมักมักได้อันสถานีนี่นะมันงามอีหลีนะทุกคนเนาะแบบคล้ายๆแบบเออเพิ่นเอากำแพงวังมาจำลองเฮ็ดเป็นอันฝาผนังของสถานีเนาะทุกคนเนาะถ้าฝรั่งอีหยังมานี่เขาเจ้าจะมามาติดเออนี่นะเห็นบ่เขาแต่ว่าสุดเขาเจ้าจะมาติดอยู่สถานีนี่แบบเขาเจ้าต้องย่างเลาะชมเบิ่งก่อนว่ามันนี่เขาย่างนำก้นเขาเจ้าโอ้แม่นแล้วนี่สะพานตรงนี้เลยฮัลโหลโอ้เรือบักใหญ่ทุกคนดูนะยกมืออันนั้นอยู่ยกมือบายบาย <laughs> อ๋อนั่นนั่นวัดอรุณนี่นะเห็นบ่เห็นแต่จอมฮัลโหลสบายดีสวัสดีเบิดสุผู้สุคนนะอ่าพ่อแม่พี่น้องทั้งอยู่ใกล้และไกลนะมื้อนี้มาเจอกับบ่าวทิวอีกแล้วตอนนี้บ่าวทิวอยู่ที่อ่าสามย่านมิตรทาวน์เนาะซึ่งกำลังสิเดินทางไปสะพานพุทธนั่นเองเนาะสิลง เอ็ม อาร์ ที อยู่นี่แหละน่าจะนะซึ่งว่าตอนนี้ก็กำลังชมวิวอยู่ต่อหน้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะทุกคนเนาะซึ่งว่าเป็นมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยที่ใหญ่อีหลีนะทุกคนเนาะนี่กำลังชมความเขียวงามของมหาวิทยาลัยอยู่เนาะแดดกำลังดีเลยทุกคนช่วง สี่ห้า โมงแลงนะเบิ่งการสัญจรของรถอ่ะในเขตนี้ถือว่าสุดยอดหลายรถหลายอีหลีเนาะแล่นกันวุ่นวันวุ่นวันเลยทุกคนเออซึ่งว่ามื้อนี้เนาะสิพาทุกคนเนาะออกจากอ่าโตสามย่านเนาะไปที่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนั่นเองกะสิสงสัยเนาะว่าไปอย่างสนามชัยบ่าวทิวสิไปสะพานพุทธนั่นเองทุกคนอยากไปเบิ่งตะเวนตกดินอยากไปเบิ่งแบบว่าเขตนั่นเนาะยังบ่เคยไปจักเทื่อที่จริงนี่ไปนี่ไปสุดแต่สถานี เอ็ม อาร์ ที อ่าสนามชัยแค่นั้นเองเนาะยังบ่ทันได้ขึ้นไปสะพานพุทธเทื่อจักเทื่อเทื่อเนาะมันจะมีสองสะพานอยู่ใกล้ๆกันแต่บ่ฮู้ว่าอีกอันนึงจะชื่อหยังบ่รู้ละลืมละเมื่อกี้ก็เข้าไปอ่านอยู่แต่ลืมไว้กันน่ะเออนะเดี๋ยวสิเดินทางไปพร้อมกันเลยทุกคนจักหน่อยเดี๋ยวตะเวนมันตกมันสิบ่งามเนาะเอาเป็นว่าเราไปเจอกันอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สามย่านเดินทางไปที่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนั่นเอง Let's go <laughs> นี่เบิ่งเบิ่งวิวตัวนี้ไปลางๆกันเนาะเดี๋ยวสิลงไป เอ็ม อาร์ ที ก่อนงามอีหลีเนาะ โอ้ยทุกคนบ่ได้มาดุนใต้ดิน <laughs> อันนี้ก็คือทางลงไป เอ็ม อาร์ ที สามย่านนั่นเองทุกคน ซึ่งว่าเป็นอ่าทางเชื่อมระหว่างสามย่านมิตรทาวน์กับอ่าโรงแรมเนาะแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที นั่นเอง ถือว่างามแล้วก็จะประดับไฟได้สุดยอดเลยแจ่มๆสวยๆโอ้ยปกติเนาะงานแบบมันมีเทศกาลอิหยังเขาเจ้าจะประดับประดาพื้นเนาะพื้นนี่เขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นแบบมีลายนั้นลายนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้นี่เขาเจ้าบ่ได้ใส่หยังเพราะว่ามันกลายเทศกาลมาแล้วก็คือปีใหม่ปีใหม่น่าจะมีเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าเก็บเบิดแล้วนะเป็นอุโมงค์ธรรมดาแบบนี้เลยโอ้โหย่างผ่านอุโมงค์เนาะลงใต้ดินขึ้นไปสะพานลอยฟ้าคักๆคักๆมื้อนี้ <laughs> แจ่มๆๆโอเคเดี๋ยวไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที ก่อนนะทุกคนเนาะมันใกล้สิเบิดอ่าแดดละแดดใกล้สิตกดินละ <laughs> เออโอ้จั่งใดก็ยังงามอยู่มันคล้ายๆแบบเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเกมเลยทุกคนเห็นบ่แบบมันมีลูกศรชี้ให้เขาแบบย่างไปมาไปมา <laughs> เออยังอีกสี่นาทีทุกคนรถมาเอ้ยสามละเออนะก็ประมาณจักสถานีวะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะจากสามย่านไปก็ห้าสถาสถานีที่ห้าเป็นสถานีสนามชัยนั่นเองถึงแล้วสนามชัยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งอีหยังอยู่เทิงมีเซอร์ไพรส์ <laughs> หยอกหยอกหยอกก็คือสนามชัยเนาะอ่าสถานีที่อ่า เอ็ม อาร์ ที สนามชัยก็เป็นสถานีหนึ่งที่ว่าแบบบ่แม่นสถานีหนึ่งเด้เขาเอิ้นว่าเป็นสถานี เอ็ม อาร์ ที ที่งามที่สุดในไทยเลยเนาะเออมันงามที่สุดในไทยเลยเนาะเพราะว่าทางในสถานีมันมีการประดับประดาทุกคนเออเว้าทุกคนก็สิบ่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวจริงเลยว่ามันเป็นจั่งใดเออฮะเฮ้ยตื่นเต้นจังนี่ทุกคนเบิ่งเอา โอ้โห <laughs> ข้อยเว้าแท้เด้อข้อยต้องมักมักเลยอันสถานีนี่นะ มันงามอีหลีนะทุกคนเนาะแบบคล้ายๆแบบเออเพิ่นเอากำแพงวังมาจำลองเฮ็ดเป็นอันฝาผนังของสถานีเนาะทุกคนเนาะเบิ่งฝั่งเพดานเสาเป็นหยังนี่เขาเจ้าประดับประดาแบบงามๆแบบนี้เลยว้าวแบบคล้ายๆเราอยู่ในแบบอ่าโรงแรมหรูอิหยังเลยหรูหราอลังการเลยเนาะทุกคนเนาะกว้างอีกแบบสว่างเสวยดีข้อยเว้าแท้เด้อถ้าฝรั่งอิหยังมานี่เขาเจ้าจะมามาติดแบบนี่นะ <laughs> เห็นบ่แต่ว่าสุดเขาเจ้าจะมาติดอยู่สถานีนี่แบบเขาเจ้าต้องย่างเลาะชมเบิ่งก่อนว่ามันมันงามสมชื่อที่ว่าเป็นงามที่สุดของประเทศไทยนั่นเองนะโอ้โหงามงามงามมาประมาณสามเทื่อละก็ยังบ่เบื่อปานนี้เนาะเดี๋ยวเราสิออกไปทางสะพานพุทธบ่ฮู้ว่าเป็นประตูใดเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อฝั่งนี้ทุกคนมันคือฝั่งนี้นี่เองนี่ทางออกไปสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังเนาะทางออกสาม สี่ ห้าอยู่เทิงมาเลยอ่าฮะค่อยจะยางน่าจะยางออกไปทางปากคลองตลาดทุกคนเอาบ่ประตู สี่ นั่นเองอ๋อตอนลงเลยอ่าบันไดเลื่อนลงแต่ว่าตอนขึ้นได้อันน่ะนั่นขึ้นได้ยางขึ้น <laughs> สูงเติบเว้ยเออนะเขาออกมาทางปากคลองตลาดออกไปทางใดต่อบ่ดิกู <laughs> อ๋อปากคลองตลาดทุกคนมันมีคลองก็เลยเอิ้นปากคลองตลาดเห็นปะเออคลองนี่บ่เหม็นเว้ยบ่มีกลิ่นเลยออกจะไปทางหอมๆด้วยซ้ำปากคลองตลาดเคยได้ยินอยู่เนาะอยู่ในแบบเป็นข่าวเป็นหยังแบบเขาเจ้ามาเฮ็ดคลิปก็เคยได้ยินอยู่ปากคลองตลาดแต่บ่เคยมาจักเทื่อเดะล่ะโอ้โหเบิ่งสถานีตำรวจแห่งนี้สุดสถานีตำรวจนครบาลราชวังพระราชวังอันนี้น่าจะเป็นปากคลองตลาดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็นเป็นคล้ายๆเป็นตลาดนัดนั่นเองนะโอ้คักเว้ยอ๋อเป็นตาย่างเลาะเว้ยแต่ว่าเป้าหมายเฮาสิไปสะพานพุทธเนาะเป้าหมายเฮาสิไปสะพานพุทธมันต้องได้ย่างไปฝั่งนี้ทุกคนนะตามแมปแล้วนี่ดิตามเบิ่งแผนที่เอาเนาะ <laughs> มาคนเดียวมันต้องได้เบิ่งแผนที่เพราะว่าเว้าเรื่องทางข้อยก็บ่ฮู้อิหยังแหละถ้าบ่มีอินเทอร์เน็ตก็คือไปบ่ถูกเนาะ แต่ว่าสะพานพุทธนี่งามงามแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือตะเว็นมันใกล้สิตกดินแล้วเนาะต้องรีบรีบรีบร้อนนิดนึงโอ้นี่มันชุมชนดอกไม้นี่หว่านี่มันชุมชนขายเครื่องแบบเป็นดอกไม้เนาะทุกคนมีทั้งดอกดอกยางแล้วก็ดอกแท้เนาะนี่เป็นช่อเป็นช่อแบบนี้เลยช่อเป็นช่ออุ้ยอันนี้นี่หยังอันนี้ทหารหรืออิหยังนักเรียนเด้นี่นักเรียนคือนุ่งสุดแนวนี้วะคล้ายๆเรียนทหารเนาะ <laughs> เออโอ้แถวนี้คนหลายเด้อนี่คึกคักขนาดเขาเจ้าแบบขายดอกไม้เนาะน่าจะเป็นขายส่งกันเลยใหญ่ขนาดนี้ว้าวปากคลองตลาดเด้อนี่นี่ไงอันนี้คือตลาดปากคลองตลาดปากคลองตลาดเนาะซื้อตัวบักใหญ่เลยโอ้โหข้ามทางมาแล้วทุกคนพอดีมาเจอกับห้านกะแล่มที่มากินกันนะตัวนี้กะแล่มมีเชี่ยของจีนนี่เนาะโอ้ยอยู่นี่มีแบบของที่ระลึก <laughs> อันห้อยโทรศัพท์ห้อยกระเป๋าแล้วตัววาฟเฟิลครับวานิลาครับขอบคุณครับจี้ได้มาแล้วอันนี้ของมักเนาะอยู่ Laos เขาก็มักซื้อกินอยู่ Laos ก็มีกันราคาเดียวกันเลยอยู่ Laos ถึกอยู่ แปดพัน กีบอยู่ไทยก็คือสิบห้าบาทนะเป็นราคาเดียวกันเลยเอ้าไปทางใดต่อแล้วบัดนี้บ่มีมือจับบิอัน จี พี เอส ทุกคนมือหนึ่งจับกระแลมอีกมือหนึ่งจับกล้อง <laughs> เอาย่างนำเขาเจ้านี่แหละแต่ว่ากินกระแลมกันอืมเป็นอย่างที่มักเนาะทุกคนเนาะมันเป็นวานิลาแล้วมันบ่หวานไปเลย <laughs> อากาศมันร้อนแบบนี้มันต้องแบบเจอกระแลมแต่ว่าลมลมมันแห้งเนาะมันพัดแล้วมันเปื่อยไวได้ตัวนี้มันละลายไวนะทุกคนเนาะว้าวนี่เขาย่างน้ำกลนกับเจ้าโอ้แม่นแล้วนี่สะพานตรงนี้เลยอืมเย็น <laughs> เย็นจนบ่ฮีบกินพัดเปื่อยไวนะทุกคนเนาะเออ ຮອດແລ້ວ ເປັນສະພານພຸດ ພຸດທະຍອດຟ້າເນາະ ເພິ່ນຈະເຮັດເປັນເສົາສອງເສົາແບບນີ້ ຢູ່ທາງຂຶ້ນສะพานนั่นเอง อยู่ส้นสะพานบ่แม่นทางขึ้น อ๋อ อันนี้มีรูปปั้นอยู่นี่ทุกคน แต่ว่าเอาไว้ เอาไว้เรากลับมาเราจึงมาอ่านเบิ่งเนาะ อันนี้กับไปเบิ่งรูปปั้นเนาะทุกคนเนาะ ว้าว ผู้สาวมาถ่ายรูปหลายๆ เขาเจ้าซื้อดอกไม้แล้วเขาเจ้าก็มาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ เป็นสะพานที่เป็นสะพานเล็ก แล้วก็เป็นสะพานที่ย่างมาได้ ย่างมาถ่ายรูปรอถ่ายรูปได้ มีแต่คนสวยๆงามๆทั้งนั้น อืม พูดนะ เอารถถีบก็มาได้อีก รถจักรยานไฟฟ้า เป็นสะพานเล็กสีเขียวทุกคน เอางามดีเลย คนก็จะพากันมาถ่ายรูป โอ้ล้นเลย <laughs> ล้นสะพานเลยนี่ตัวเอิญแต่ว่ามันงามอีหลีนะทุกคนเนาะ เบิ่งไปฝั่งนี้ จะเห็นตะเวนตกดินนั่นเอง กำลังงามงาม แบบตะเวนมันกำลังสะท้อนน้ำขึ้นมา อืม มีเรือแล่นผ่านนี่ นั่งเรือไปชมวิวไป <laughs> ชมวิวตะเวนตกดิน
โอ้มึงได้เยอะมาก
สะพานเหล็กสีเขียว ฝั่งนั้นก็ ฝั่งนั้นก็ย่างได้คือกันเนาะ แต่ว่า เป็น เป็นวิว เป็นวิวอีกสะพานหนึ่ง เป็นสะพานพระปกเกล้าฝั่งนั้น เห็นปะ ฝั่งนี้จะเห็นวิว อ่า แม่น้ำเจ้าพระยากับตะเวนตกดิน โอ้ มีเรือลำบักใหญ่ เจ้าพระยา พรินเซส อือ เป็นเรือสำราญนะทุกคนเนาะ มันพาแบบคนหลักร้อย หลักร้อยคนเลยนะนี่ ขึ้นเรือลำหนึ่งแล้วก็ขี่ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปเรื่อยๆ อ๋อ นั่น นั่นวัดอรุณนี่นะ เห็นปะ เห็นแต่จอม ไกลเติบเลยเนาะ แต่นี่ก็ไปก็ได้ หลายกิโลเติบ
ทำไมจับมือครับ
บรรยากาศดีทุกคน <laughs> บรรยากาศลมเย็นๆอยู่กลางสะพานฟังเสียงรถไป ฟังเสียงน้ำกระทบฝั่งไปแล้วก็เบิ่งตะเวนตกดิน อืม สวยๆแบบนี้เลย สะพานตัวนี้นี่เคยอันนั่นอยู่ เคยอ่านั่งเรือผ่านไปอยู่เนาะ มันก็งามเลย เวลาเรานั่งเรือก็จะเป็นอีกวิวหนึ่ง จะเป็นอีกอ่า feel หนึ่งเนาะแต่เวลาเราอั่นมาย่างเลาะเองก็จะเป็นอีก feel หนึ่งทุกคน โอ้ย สุดยอด มันงามอีหลีเดะ อยากให้ทุกคนมาย่างเลาะเบิ่งเนาะ ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่สุดยอด แล้วก็มีคน โมงนี้ก็เป็นโมงที่แบบแสงกำลังดี มันก็เลยแบบมีคนมาถ่ายรูปบักหลาย เต็มสะพานไปเลยนะ ส่วนหลายก็จะเป็นแบบน้องน้อยผู้หญิงเนาะที่ว่าเพิ่น โอ้โห
Happy birthday to you. Where are you from?
เรือลำบักใหญ่ <laughs> ตกใจเบิดเมื่อกี้นี่โอ้นะเว้าบ่ทันสุดซ้ำส่วนหลายก็จะเป็นผู้หญิงเนาะทุกคนเนาะเพิ่นมาซื้ออ่าดอกไม้อยู่แถวปากคลองตลาดแล้วก็พากันมาถ่ายรูปอยู่เทิงนี่ถือว่าวินๆกันไปทั้งสองฝั่ง <laughs> เป็นทั้งสถานที่ถ่ายรูปแล้วก็มีดอกไม้เกี่ยมไว้ให้ถ่ายเลยสุดยอดขึ้นไปได้ได้หม้องนี้ขึ้นนั่งได้เป็นคานเหล็ก แต่ว่ามันสิเจ็บตูดหน่อยหนึ่ง <laughs> มันมีปุดๆอันนี้ขึ้นมาแล้วเกาะตูดนี่เจ็บเลย ว้าว บรรยากาศดีแฮงเด้อฮัลโหล ฮัลโหล โอ้เรือบักใหญ่ทุกคนดูนะยกมืออันนั้นอยู่ ยกมือบายบาย <laughs> เรือลำบักใหญ่ทุกคนเป็นเรือสำราญเนาะ เจ้าพระยาพรินเซสนั่นเอง ตามมาด้วยเรือเฟอร์รี่กำลังแข่งกัน เอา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 คันนี้ไวกว่าเว้ยมันสิแซงไปแล้ว <laughs> ว้าวคึกคักเฮฮากันเลยเนาะทุกคนเนาะ ปีใหม่เนาะ เป็นก็ถือว่ามันก็นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดึงดูดทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่เนาะที่ว่าเป็นทางสร้างภาพอีหยังเนาะมาติดกับ <laughs> เขาเอิ้นว่าตก อยู่ในสถานที่นี้นะเป็นหม้องหนึ่งที่ว่าเอิ้นยอด ยอดความน่าสนใจได้เลย ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า คลิปที่ข้อยก็อยากว่ามักที่สุดแล้วเด้อนี่ บรรยากาศเนาะ ทั้งบรรยากาศทั้ง อ่า ได้กิน ได้กินกะแล่มที่ตัวเองมัก <laughs> จากลาวมาก็ที่จริงคิดฮอดมันอยู่ สองสาม มื้อยังไม่ได้มากินอยู่นี่ แล้วก็ได้ชมวิวงามๆเนาะ ได้พบปะผู้คนหลายแบบหลายแบบหลายแง่หลายมุมเนาะ แล้วก็ได้เห็น อ่า วิถี วิถีชีวิต อ่า ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ที่ว่าเพิ่นแล่นเรือกันหยังนี่แหละ จักข้อยสิเว้าจั่งใดบุแหละ มันก็บ่รู้แนวสิอธิบายคือกัน แต่ว่ารู้สึกว่ามันดีเนาะ อ่า ถือว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ ที่เฮ็ดให้ผู้คนได้มีมุมดีๆถ่ายรูปนะ มุมดีๆได้เบิ่งตะเว็นตกดินนั่นแหละทุกคน เบิ่งกันนะ เออ มันมีทั้งมุมหลายอย่างประกอบเข้ากันมันก็งามเนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ ข้อยก็สิจากไปกับสะพานนี่เลยเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปสิไปถ่ายเอา อ่า ตัวหนังสือเนาะ ที่เขาเจ้าเขียนอยู่ทางขึ้นสะพานมาให้เบิ่งว่าเขาเจ้าเขียนอิหยังไว้แหน่ จารึกอิหยังไว้เนาะ แล้วก็ อ่า เป็นรูปปั้นของ น่าจะเป็นพระพุทธจอมเกล้าเนาะ แม่นบ่ พระพุทธจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อิหยังจักอย่างเนาะ ประมาณนี้แหละ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดรูปปั้นประดิษฐานอยู่หั้นเนาะ ถือว่าเป็น เป็นอันหนึ่งที่ข้อยค่อนข้างจะสนใจเลย เมื่อกี้แนมไปเห็นก็ยัง โอ้ งามแท้ว่ะหั้นนะ เป็นชื่อก็คือชื่อเต็มเนาะ สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเอง บ่แม่น บ่แม่นสะพานอิหยังก็เมื่อกี้ข้อยเว้าไปนะ อันนั้นเว้าผิดเนาะ สะพาน ชื่อสะพานที่จริงแม่นสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองเนาะ เออ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ ข้อยก็สิจบอยู่หม้องนี้นี่แหละ ก็จบไปพร้อมบรรยากาศผู้คนเยอะแยะนะ ที่ว่ามาถ่ายรูป มาแต้มรูป มาแล้วก็มาเก็บซึมซับกับบรรยากาศตะเว็นตกดินแบบนี้เนาะ เออ ก็สิจากไปกับหม้องนี้เลย ถือว่าเฮ็ดให้ข้อยประทับใจหลาย โอเคทุกคน อย่าลืมเนาะ ก่อนสิจากกันไปก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้แหน่ แล้วก็อย่าลืมตำหนิติเตียนได้เนาะว่าข้อยอันนี้ได้เว้าอิหยังผิดไปก็สามารถแนะนำกันมาได้เนาะ ติเตียนกันมาได้เนาะ ข้อยบ่ ข้อยบ่ถือสาเนาะ ที่ว่ามีคนแบบคอมเมนต์แนวบ่ดีเนาะ ข้อยก็สิเก็บเป็นบทเรียน บางทีเขาเจ้าก็คอมเมนต์ถูกแต่ว่ามันแรงไปซื่อๆ <laughs> บางคนรับบ่ได้ แต่สำหรับข้อยก็คือสบายๆนะ รับได้ โอเคนะ จากไปก่อนทุกคนกับบรรยากาศที่สุดยอดอีหลี สะพานพุทธ